เขาเพื่อนเราไปนะ
ศพออกจากบ้านแล้วล็อกอย่างนี้หรอ
ตามดิพี่ตามดิ
เกินศพตำรวจ
ดันออกมาดันออกมาดันข้างในลงแล้วดัน
ข้างในดันมาดิเฮ้ยขัดมา
กระโดดกระโดดไว้เนาะ
ไม่ได้จะแคส
ตำรวจล่นตำรวจล่น
ตำรวจใจเย็นตำรวจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
มาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
ตำรวจมันหล่นคนนึง
ปั๊มได้ไหม
รอนะรอนะรอนะพร้อมนะ เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
เข้ามาสายตัวหนึ่งนะเข้าสายมาตัวหนึ่งนะ
โผล่มาดิ
เล่นเลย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 
ไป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 
ลงมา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 
กันเพื่อนได้เยอะกันเพื่อนได้เยอะ
เฮ้ยออกไปหน้าประตูอย่าออกไปหน้าประตู
เล่นในบ้าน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 
อย่าออกนอก
อุ้ยทำไมกูตายอ่ะ
ศพตำรวจอุ้ม
เพื่อน
อุ้มศพตำรวจเฮ้ย
ตำรวจไป
ตายเพื่อนตายอยู่ไหมเห็นไหม
เอาเพื่อนเอาเพื่อน
เพื่อนก่อน
เอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนครับเอาเพื่อนก่อน
โทษโทษพี่นพ
เอาเพื่อนชุบเอาเพื่อนชุบเอาเพื่อนชุบชุบเพื่อนเยอะๆชุบเพื่อนเยอะๆมึงชุบเพื่อนเยอะๆมึงชุบเพื่อนกันเยอะๆ
ทำไมกูตายอ่ะ ขอร้องเลยอย่าฟรีได้ปะ
ชุบไปชุบไปเอาศพไปด้วยเอาศพตำรวจไปด้วย
ไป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 
ชุบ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 
มึงอย่าให้เพื่อนโดนดึงไปมึงอย่าให้เพื่อนโดนดึงไป
โอ้ยหนูเหี้ยเอ้ย
เลยอุ้มศพ
โดนเพื่อนเมย์
ไอ้มึงดูเพื่อนด้วยดิเพื่อนโดนดึงออกไปอ่ะ
ไปกู
ตายตายตาย
เฮ้ยฟังกันหน่อยดิเฮ้ย
เอาเพื่อนมาเยอะดี
อย่าไปหน้าประตู
ไปพาไป
คนนี้ยังไม่ตายคนนี้ยังไม่ตายนะคนนี้ยังไม่ตายนะ
เอาเวโต้หน่อยมาเวโต้หน่อยนะประตูอ่ะ
ชุบเพื่อนอีกมึงชุบเพื่อนอีกมึงชุบเพื่อนอีก
เอาตัวที่มันถือ
เอาศพเขาไปเอาศพเขาเข้าไป
เพื่อนเราไอ้มึงเอาตัวที่
เขตบ้าน
เพื่อนเราอยู่หน้าบ้าน
ไอ้เด้งศพเด้งศพหน่อย
ประตู
ตัวที่เขาจับเพื่อนเรา
พี่มันเขตบ้าน
หลังประตู
ดูอยู่โฟกัสอยู่โฟกัสอยู่
ระวัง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 
อ้าวอย่าตายนะมึงอย่าตาย เฮ้ย
ระวังตำรวจล็อกมืออย่าออกไปตำรวจจะล็อกมือตำรวจ
เขาเอาเพื่อนออกไปแล้วอ่ะ
เขาเอาเพื่อนเราไปนะ
ศพออกจากบ้านแล้วล็อกอย่างนี้หรอ
ตามดิพี่ตามดิ
เกินศพตำรวจ
ดันออกมาดันออกมาดันข้างในลงแล้วดัน
ข้างในดันมาดิเฮ้ยขัดมา
ดันออกไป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 
เฮ้ยมาอุ้มกูหน่อยอุ้มกูหน่อย
เฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนด้วยเอาเพื่อนด้วย
ไปเล่นก่อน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 ไปกักมาไปกักมา
ไอ้มึงดันไปช่วยตายบ้านดีเห็นปะน่ะ
เฮ้ยดันออกมาหน้าบ้านช่วยหน่อย
เด้งศพเด้งศพ
เฮ้ยหน้าบ้านสองคนนะ
น้อง
เพื่อนตายอ่ะ ชิว Jimin นะดิ
พี่ชูไม่ได้มันไม่เด้งศพ
ใครก็ต้องตามเราตอนนั้นก่อน
เล่นไปก่อนเล่นไปก่อน
ปืนยิงกดไว้
ไป
กดไว้
อย่าออกไปนอกบ้านอย่าออกไปนอกบ้าน
พี่เทสอยู่ไหนพี่เทส
เอาเอาศพไปเอาศพไปเอาศพไป
พี่รถกลับมาพี่รถกลับมาพี่รถกลับมา
ชุบละชุบละชุบละเอ้ยเฮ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 ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยหน้าบ้านเฮ้ยหน้าบ้าน
ยื้อไว้ยื้อไว้ขอไปหนึ่งให้นานที่สุดยื้อไว้ยื้อไว้
เอาศพตำรวจไปเอาศพตำรวจเข้าไปเอาศพ
อยู่เหี้ยแชร์เพปะเนี่ย
ยื้อไว้
บอสบอสบอสระวัง
เยอะเหลือเยอะเหลือเยอะ
ยื้อไว้เม็ดเม็ด
เฮ้ยใครติดอุ้มมาก่อน
เหลือเยอะเขาเหลือเยอะ
อุ้มไปแล้วพี่อุ้มไปแล้ว
ศพไอ้ตำรวจคนนี้แม่งถีบเมโคตรสวย
เฮ้ยใครอุ้มใคร
ช่วยเพื่อนหน่อยข้างหน้าเพื่อน
ถีบถีบเมโคตรสวย
ไปเล่นไป
ไม้ออกดีจิมิน
ฮัลโหลมีใครติดอุ้มอยู่ป้าไอ้โดนติดอุ้มอยู่
เฮ้ยตำรวจเนี่ยตำรวจก่อนนะตำรวจก่อน
ไม้ตามไม้ตามไม้ตาม
อุ้มเพื่อนอยู่มีดมีดปล่อยมีดปล่อยมีดปล่อยมีด
แล้วกูค้าง
พี่เอาตำรวจคนนี้เข้าแก๊งได้ไหม
เขาวอดีเขาวอเขาวอ
ตำรวจอุ้มไว้
ตายเข้าวอน
เฮ้ยไปขับเพื่อนคนดี
ไปไปไปนะอยู่ตรงนั้นน่ะอยู่ตรงนั้น
ปีพี่เอาไว้ตายดิปีปีพี่เอาไว้ตาย
อย่าเอาเองอย่าเอาเองอย่าเอาเอง
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
สอรี่น้องนก
มีศพเพื่อนอยู่ไหมอีกไหมอ่ะ
ชุบอยู่ชุบอยู่
เอาเอารถมาจอดแล้วตีได้ปะ
ฮัลโหล